ความรักเนี่ยรักกันแบบยืนยงเนี่ยมันต้องรักกันทั้งทุกข์แล้วก็สุขร่วมทุกข์ร่วมสุขแบบนี้เรื่องดีๆWeShare มีมานำเสนอครับ
ว่าคิดถึง ว่าคิดถึง
ข้าก็คิดถึงเหมือนกันแหละ เออพวกนี้ปรือนี่ก็กลับแล้ว พวกนี้ก็ได้กลับแล้วมั้ง
นี่จะกลับบ้านแล้วครับจะกลับบ้านแล้ว นี่ก็บอกลูกบอกหลานนะครับด้วยความรักความห่วงใยภาพนี้เป็นคลิปที่หลานถ่ายไว้ครับ เป็นคลิปที่คุณตากับคุณยายเนี่ยมารับกันออกจากโรงพยาบาลนะครับจริงๆหลานที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเห็นจนชินตาและภาพนี้แต่เห็นทีไรก็ประทับใจทุกครั้งไม่ว่าจะยามทุกข์ยามสุขนะครับความรักความห่วงใยที่คุณตาคุณยายมีให้แก่กันมีความมั่นคงเสมอครับเหตุการณ์นี้ หลานก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณตาเพิ่งไปตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายวัยคุณตาก็88 ปีแล้วนะครับคุณหมอก็ได้ทำแต่เพียงการประคับประคองอาการแต่ก็ดูเหมือนว่ายาที่ดีที่สุด ในชีวิตของคุณตาคือยาใจจากคู่ชีวิตครับ
อืม ค่ะ
กำลังใจจากคุณยายที่มีให้คุณตาเลยทำให้คุณตาคิดบวกและมีกำลังวังชามีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้าย หลังจากคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านไปรักษาตัวที่บ้านได้ วินาทีนี้ครับคุณผู้ชมครับทำเอาคนในบ้านและชาวเน็ตหัวใจพองโตเลยครับพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บนี่ครับโอบกอดโผเข้าหากัน
อ๋อไปกอดคุณยายอืมน่ารักจัง
นี่ครับ กอดเข้าหากันด้วยความรักความคิดถึงความห่วงใยคุณตาบอกว่าขอกอดที
ค่ะ
ส่วนคุณยายก็กอดตอบและพูดประโยคสั้นๆว่ากลับแล้วหรอ
อา
รออยู่เนี่ย
อืมน่ารักมาก
แล้วที่คุยโทรศัพท์กันเนี่ยคือคุยกับคุณยายนะปลายทางว่าคุณยายอยู่ที่บ้านรออยู่เนี่ยก็บอกว่าอาจจะกลับแล้วนะนี่ครับความรักความห่วงใยที่มีให้แก่กันนะครับแล้วก็ทำให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเห็นถึงคู่รักคู่ชีวิตที่ต้องร่วมทุกข์และร่วมสุขกันแบบนี้ด้วยชื่นชมในความรักของทุกคู่ที่มีให้กันจนแก่เฒ่าแบบนี้นะครับเอาละเรื่องราวดีๆมีให้หัวใจของเราได้อบอุ่นในเช้าวันนี้ถ้าใครเจอเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ส่งมาบอกกันได้นะครับ
ค่ะ
Facebook Fanpage ของเรา MONONews นะครับหรือว่าสแกน QR Code Line ของเราที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ส่งมาบอกกันได้ครับ